สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของมด วันนี้มดจะมาทำ Bao Bun Sandwich ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ในส่วนผสมของโดนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ เราก็จะพักแป้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของท็อปปิ้งของเราค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับหยาบสามกลีบ และหัวหอมหั่นเต๋าหนึ่งหัวค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ mix sauce นะคะ เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านสามารถผสม mix sauce ได้ตามนี้เลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ พยายามอย่ารีดแป้งให้บางมากนะคะ ต่อไปนะคะ มดจะใช้แก้วสแตนเลสที่มีปากขอบกว้างประมาณหนึ่งนิ้วชี้ ตัดโดของเรากันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาบันของเรานะคะ เคาะๆแป้งออกแบบนี้เล็กน้อยนะคะ ต่อไปจะทาน้ำมันพืชลงไปนะคะ เวลานึ่งแป้งจะได้ไม่ติดกันค่ะ ต่อไปเราจะไปนึ่งโดกันค่ะ ขั้นแรกเปิดเตาก่อนเลยค่ะ สิ่งสำคัญในการนึ่งเลยนะคะ เราต้องเอาผ้าขาวบางมาพันไว้ที่ฝานึ่งแบบนี้ค่ะ เวลานึ่งน้ำจะได้ไม่หยดลงไปที่โดของเราค่ะ พอน้ำเดือดก็เอาโดของเราลงไปนึ่งได้เลยค่ะ เวลาในการนึ่งนะคะ จะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ นี่ก็เป็นบันของเราที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาลงมือทำในส่วนของไส้กันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นหั่นชิ้น ผัดหมูของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกดีค่ะ พอหมูสามชั้นสุกได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ มดจะใส่หัวหอมหั่นเต๋าตามลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหัวหอมของเราจะนิ่มและสุกดีค่ะ ต่อไปใส่กระเทียมสับตามลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เสร็จแล้วมดจะใส่มิกซ์ซอสที่มดได้ทำไว้ตามลงไปค่ะ เคี่ยวหมูสามชั้นของเราจนกว่าน้ำซอสจะแห้งและเหนียวดีค่ะ พอซอสของเราแห้งและเหนียวได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วมาประกอบร่าง Bao Bun ของเรากันเลยค่ะ ในซอสสีส้มๆนี้นะคะ มดได้ผสมมายองเนส น้ำตาล แล้วก็น้ำมะนาวไปแล้วค่ะ จริงๆซอสนี่ไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าน้ำผัดหมูของเราเนี่ยอร่อยแซ่บเวอร์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยท็อปปิ้งของเรานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย หืม คำแรกก็ฟินแล้วค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย หยุดไม่ได้แล้วค่ะ ใครเรียกตอนนี้ก็ไม่หันแล้วนะคะ เดี๋ยวมดต้องขอตัวไปจัดการอีกสองบันที่เหลือนะคะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านจะชอบคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบมดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มดด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งใต้คลิปไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ